มาครับคู่สุดท้ายปิดท้ายครับเป็นคู่รองนะครับ ยอดวิชา ภ.บุญสิทธิ์พบกับฉมวกทอง ส.ยุพินดาครับ คู่นี้ยอดวิชาต่อน้ำหนักให้3ปอนด์ครับ135ต่อ138สนุกแน่นอนครับคู่นี้รับประกันคุณภาพครับโดยทีมงานคู่มันมวยไทยครับ ยอดวิชา ภ.บุญสิทธิ์ ปีนี้ครับอายุ17ครับจากนครราชสีมาค่าตัว 130,000 บาท ส่วนฉมวกทองครับ25 ปีจากนครศรีธรรมราชค่าตัว 70,000 บาทครับ ก็จะกลับมาดังภาค2ครับสำหรับฉมวกทอง ส่วนยอดวิชานี่ก็ ยอดมวยครับของเวทีลุมพินี นักมวยไทยยอดเยี่ยมของลุมพินีปี 2556 ครับ แล้วก็เทรนเนอร์ยอดเยี่ยมก็เป็นของคุณแชมป์ชอรุ่งโรจน์เทรนเนอร์ของยอดวิชาแล้วก็กรรมการยอดเยี่ยมพันเอกพงษ์พันธ์รัตนสุนทรนะครับกรรมการยอดเยี่ยมของเวทีลุมพินีประจำปี 2556 คุณมิตรนครครับสุเมธซื่อสัตบงกฎนะครับเป็นผู้ขึ้นถอดมงคลให้กับฉมวกทอง โทนทอลุ่งทิพย์ครับ เป็นผู้ถอดมงคลให้กับยอดวิชา ภ.บุญสิทธิ์ครับ ที่ผมแกไม่ได้ทำไฮไลท์นะฮะ อันนี้โดยธรรมชาติครับ ยกที่3ครับชมกันเลยครับยกที่3สถานการณ์นะครับ2ยกครับยอดวิชาได้เปรียบ7-4ครับ แม่เลทขึ้นมาเนี่ยยอดวิชา 2-1 เลยครับ คู่นี้เป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทประเทศไทยด้วยครับ140 ปอนด์นะครับ ยอดวิชากับฉมวกทองใครจะได้เข็มขัดเส้นนี้ไปครอง โอ้ยฟันศอกขวาดวลกันที่วงในครับ รูปร่างยอดวิชามาสูงยาวกว่า จังหวะตีอยู่ครับเป็นมวยเข่าทั้งคู่เอาคืนมา2ฉมวกทองกดไว้ตีแม่ได้คืนมา3ฟอร์มหลังยอดวิชาครับชนะคะแนนวันเฉลิมผู้ดอนเมืองชนะคะแนนสิงห์ดำเกียรติหมู่9แล้วก็ชนะคะแนนวันเฉลิมผู้ดอนเมืองอีกครั้งหนึ่งครับส่วนฉมวกทอง3ฟอร์มหลังชนะคะแนนน้องโอไก่ย่าง5ดาวชนะคะแนนยอดขุนพลมรัตนบัณฑิตและล่าสุดชนะคะแนนน้องโอไก่ย่าง5ดาวครับ อ้าวฉมวกทองขวางไว้ครับตีได้ครับ 2-3 ดอกแล้วจะกันลูกนี้กันไม่อยู่โดนเข้าไป ยอดวิชายังเถียงครับ โดนขวาเข้าอีกทีหนึ่งคืนซ้าย โอ้โหฉมวกทองล็อกอยู่แล้วตอนนี้อยู่ที่ว่าโดนเด้งคืน ดูครับซ้ายเอามาครับ ยอดวิชาว่าไง โดนซ้ายอีกทีหนึ่ง วัดกันที่ในครับคู่นี้ พยายามจะมีศอกครับยอดวิชา โอ้โหฉมวกทองนี่ ได้เรื่อยๆครับ ยอดวิชาทีมซ้ายไป ขวาคอแล้วครับ โอ้โหฉมวกทองตีคืนมา เลยครับตีอีกทีนึงครับฉมวกทอง ยอดวิชา ยังโต้ได้ ตีคืนมา เอาละครับหาจังหวะอยู่ครับ มวยเข่าแบบนี้สูงยาวแบบนี้ เสียบแต่ละทีนี่กรรมการเห็นครับ อยู่ที่ความชัดเจนแหละครับ ทีมซ้าย โอ้ยมีฟันศอกยอดวิชาเสริมศอกมาด้วยครับ ผู้ต่อกรคนนี้ของยอดวิชาถือว่าน่ากลัวทีเดียวเด้งขวามาฉมวกทองก็ยังเอาคืนไปได้ โอ้โห เด้งขวามาครับฉมวกทอง เอายังไงสุดท้ายยังไงตี โอ้ฉมวกทองกดไว้ยังตีได้ครับหมดยกที่3แล้วดูครับ เจ้าบอยฉมวกทองครับท่าดีใจแกโอ้โหเหลือกินจริงๆ ให้คะแนนเป็นยกนะครับ เป็นการชิงแชมป์140 ปอนด์ ของประเทศไทย สถานการณ์นะครับบนล็อกเนี่ยหมด3ยกแล้วผ่านไป3ยกเป็นยอดวิชาได้เปรียบอยู่2-1ครับ ยกที่4ครับ เอาละครับขึ้นมาสู้กันฉมวกทอง ตี ยอดวิชาก็ตีคืนไป ยกนี้นี่ จะทำอะไรต้องทำครับ โอ้โหโดนแข้งขวา ฉมวกทองได้มา 2-3 ดอกแล้วครับ ตีแล้วครับโอ้โห ยอดวิชายังหาทางแก้ไม่ได้ครับโอ้โหโดนเข้าไปอีก โดนเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้โห3ดอกติดติดครับ4ดอกติดติดครับ โอ้โห เหลี่ยมนี้เสียเปรียบแล้วครับยอดวิชา เหลี่ยมนี้เสียเปรียบแล้ว ดูครับ โอ้พาลากทัวร์แล้วครับฉมวกทอง เอ้า ยอดวิชาจะทำอย่างไรครับแบบนี้ ต้องแก้ไขครับต้องแก้ไข โอ้โหเสียหายครับ โดนแข้งขวาไปอีกดอกยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับฉมวกทอง โอ้โห ดูครับยกนี้ขึ้นมานี่ไม่มีเสียเปรียบแน่นอนครับฉมวกทองสอยุพินดา ยอดวิชานี่เดินต่อเนื่องครับไม่สนใจครับโดนแข้งขวาอีกที โอ้โหต้องลงทุนครับ เอาฟันศอกขวา ยอดวิชาได้บ้างครับ โอ้ได้ฟันศอกตรงนี้โอ้โหแล้วดึงมาเสียบ แลกกันอยู่ครับ โอ้รัดใต้ปีกแล้วตีตี ฉมวกทองได้เยอะจริงๆครับยกนี้ แต่ยอดวิชานี่ก็ยังมีโต้ตลอด โดนเข่าซ้ายอีก อ้าวได้คืนมา อย่าจากกันครับ เอาละครับเหลี่ยมนี้ยอดวิชาตีได้บ้าง ตีตี โอ้โหแต่ดูฉมวกทองง้างสวนมาแต่ละดอก ตีครับแม่ยอดวิชาเอาละทำได้ครับทำได้บ้างครับ แบบนี้สนุกแน่ครับ เดินต่อ ประกบในอีกทีครับ หาจังหวะตี ดวลกันที่ในแล้วครับดูอาวุธเดียวครับ โอ้ฉมวกทองยิ่งชกยิ่งมั่นใจ โอ้ยอดวิชา ขึ้นมายกนี้นี่เสียเปรียบเยอะครับ ตีก็ขวางไว้แต่ดูฉมวกทองตั้งไว้นี่แกก็ยังตีได้ครับ ถอยไปคุมเชิงบ้างครับฉมวกทอง ยอดวิชาเดินเข้าหาตี ลูกฟันศอกขวา โอ้โหศอกนี้ โดนศอกอีกทีหนึ่งเอาครับชุดนี้ครับ ยอดวิชาโอ้โหเสียบสุดท้าย โอ้โหชุดท้ายนี่ยอดวิชาทำได้สวยเลยครับโอ้โหล่อแตกเลย ฉมวกทองครับแตกที่หางคิ้วด้านซ้ายแล้วครับ แบบนี้สิครับถูกคู่ครับ โอ้โห ชกกันดูเดือดจริงๆถึงเลือดแล้วครับคุณผู้ชมครับ สถานการณ์ตอนนี้ครับ แวบกลับมาอยู่มุมน้ำเงินนะครับเสมอฉมวกทองเอาครับชิงดำยกท้าย ภาษามวยเขาเรียกว่าชิงดำแล้วครับ แต่บนเวทีนี้ต้องชิงทำ ยอดวิชาตีตี สองดอกตี ฉมวกทองยังไงเอาคืนมาเหมือนกัน โอ้โหคู่นี้ยังไม่ทราบเลยจะออกหน้าไหนครับ สูสีเหลือเกินครับพันเอกพงษ์พันธ์แยกครับฉมวกทองนี้ถ้าไม่พลาดโดนศอก โอ้โหในช่วงปลายยกที่4นี่ อาจจะมีเป็นต่อออกมาอีกครับแต่ตอนนี้ยังยันเสมออยู่ ตีคนละที่ ตีเด้งโอ้โหลูกนี้เด้งเน้นๆเลยครับยอดวิชาเด้งคืนไปฉมวกทอง โอ้โห ทันกันครับคู่นี้ทันกันครับ ฉมวกทองมาคุมเกมได้เข่าขวาอีกที ยอดวิชา โอ้โหฉมวกทองตีซ้าย ลัดใต้ปีก ยังไง โอ้โหฉมวกทองรัดใต้ปีกครับดูครับ มีลูกแก้ครับ ออกมาใหม่ครับออกมาใหม่ ยอดวิชาเดินต่อ ไม่สนใจครับ เจ็บไม่ว่าครับ ต้องลงทุน บิดมา โอ้ฉมวกทองโอ้โหแต่จังหวะนี้ยอดวิชา2ดอกเน้นๆครับโอ้โห2ดอกเน้นๆเลยครับ ชัดเจนครับ โยนเข่าขวาอีกทีนึงโอ้โห ตี ง้างมายังไงฉมวกทอง มีเถียงอยู่ครับยังมีเถียงอยู่ครับ บนเวทีจะออกไหนยังไม่ทราบครับแต่ขอเดินอีกครับยอดวิชา ฉมวกทองโดนบี้หนักๆแล้วโอ้โหยัดเข้าไป ฉมวกทองเอาคืนบ้างครับ โดนเด้งซ้ายเข้าไป อย่านิ่งครับฉมวกทองอย่านิ่งครับตีขวาคืน ยอดวิชาหักมาเสียบ ออกมาใหม่ออกมาใหม่ ดูครับเดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับตี 3ดอกนี้โอ้โหเด้งสุดท้ายแต่ดูฉมวกทองนี่แกซอยยิกเลยครับ แต่ความชัดเจนนะครับคนเด้งทำเนี่ยครับเห็นชัดครับ โยนเข้าไปอีกที ลากมาตี ยอดวิชา ดูครับฉมวกทองนี่ยังโต้เถียงตลอดตีอีกทีครับยอดวิชา เอาละออกไหนไม่รู้แล้วครับตอนนี้ครับวุ่นวายไปหมดครับ โอ้โหได้ทั้งคู่ครับ อยู่ที่ความชัดเจนแล้วครับ หมดยกสุดท้ายครับโอ้โหออกไหนไม่ทราบครับ เดี๋ยวรู้กันครับเดี๋ยวรู้กันครับเก่งทั้งคู่ครับต้องขอปรบมือให้เลยครับ สุดยอดครับดุเดือดจริงๆครบยกนี่ยอดวิชาเป็นต่อ2-1นะครับแต่ดูสุดท้ายกรรมการจะให้ออกไหนครับ ชี้ขาดจริงๆอยู่ที่กรรมการครับเดี๋ยวรอไปประกาศผลคะแนนครับ โอ้โหนี่คือที่สุดครับสนุกจริงๆได้คู่ต่อกรใหม่ซะแล้วครับยอดวิชา ไม่หมูครับฉมวกทองสอยุพินดา สุดท้ายครับ ออกไหนครับ โอ้ตื่นเต้นจริงๆครับ สุดท้ายครับก็เป็นอันว่ายอดวิชา ภ.บุญสิทธิ์ครับเอาชนะคะแนนทางด้านฉมวกทองสอยุพินดาไป2-1เสียงครับไม่เอกฉันท์นะครับคว้าแชมป์140 ปอนด์ประเทศไทยไปครองสำเร็จครับสำหรับยอดวิชาวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมพร้อมทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คุณพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และคุณนิคมรัตนวิทย์ประธานจัดอันดับสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงครับ